สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2566 เรามาเจอกับอาจารย์บ๊อบบี้เฮงปังอรังรวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หรือมาดูกันว่าวันนี้ใครจะปังไม่ปัง วันนี้นะคะสำหรับคนปีกระต่ายธาตุดินเลยโดยเฉพาะเพราะวันนี้เป็นวันกระต่ายธาตุดิน พลังที่ส่งผลให้เจ้าเรือนชะตาปีจอ ปีมะเมียทำให้ควบไว วิ่งไวแล้วก็มีข่าวสารดีๆ เพราะสุนัขมักพาข่าวสารดีๆมาให้เรา และวันนี้เป็นวันแห่งความซื่อสัตย์สำหรับคนที่อยากต้องการ รู้เรื่องราวดีๆ หรือจะไปสาวความรัก ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องความรัก ความรักสำหรับคนปีเสือกับปีม้าจะเป็นความรักวันนี้แบบ smooth smooth ใครที่มีอาจจะมีแบบปักเสียงนิดหน่อย หรือต้องการจะไปจีบใครสักคน ปีนักษัตรปีขานกับปีม้าการันตีว่าปังแน่นอนค่ะสำหรับโชคลาภบอกเลยค่ะ สุนัขนำโชค สุนัขนำชัยสำหรับในเรือนชะตาปีนี้ครอบคลุม cover ทั้งหมดค่ะสำหรับคนที่ต้องระวังเลยชงชงชง ก็จะมีระกาและชวดที่จะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องการไปงานขาวดำหรืองานโศก งานแดงๆก็พักสักนิด และเยี่ยงคนไข้ต้องคิดสักนิดว่าจำเป็นต้องไปไหมนะคะ ฝากไว้นะคะ เชื่อได้แต่ไม่งมงายกับอาจารย์บ๊อบบี้ ปังค่ะ ปัง